ไวโอลินเสียงนะได้ยินเสียงนะกรึ๊ดเนี่ยนี่ครับนี่คือมีความหมายที่ผมเคยทำไปหลายๆคลิป เกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับผมดูใหม่ อ่ะสองแล้วนะ ผมดูเอาได้สามนะมาแล้วนะกึกเรียบร้อย นี่ที่ผมบอกก็คือผมเจอมาประมาณ20กว่าตัวที่เขาส่งมาซ่อมที่เวิร์กช็อปของเรา ร้านพวกนี้เขาจะไม่มีเวิร์กช็อปนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะขายไวโอลินคุณก็ต้องทำให้คุณมีเวิร์กช็อปของตัวเองให้ได้ในการที่จะซ่อม ไม่ใช่คุณจะค้าขายอย่างเดียวเพราะการจะมีเวิร์กช็อปคุณจะต้องมีช่างต้องมีผู้เชี่ยวชาญโดยตรงสำหรับตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนสายรัดหางปลามาเป็นกาไฟเรียบร้อยนะครับเราก็ทดลองดูนะครับดูสาย ขึ้นสายดู อันนี้คือสายรัดหางปลาเก่าเขาเลยนะดั้งเดิม ดึงด้วยมือเนี่ยนะ หลุดออกมาติดมือคุณเห็นไหมว่ามันรูดนั่นคือปัญหาของสายรัดหางปลาอันดับแรกอันดับที่สองก็คือเรื่องของความสดของไม้ถ้าคุณคิดซื้อ